สวัสดีค่ะ ลูกค้า เอฟ ซี ร้านทอเจริญแทรกเตอร์ทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะพบกันเช่นเคยค่ะ มีรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะคะ มารีวิว ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเกี่ยวไว้ใช้งาน รถเกี่ยวที่พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องดี เกียร์ดีไม่หอนไม่โทรมค่ะ ต้องคันนี้เลยค่ะ ลูกค้ารถคันนี้สภาพพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เกียร์ไม่หอน รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ปี ห้าเก้า นะคะ ลูกค้าเล่มชุดโอนครบค่ะ ชั่วโมง สองพันสาม แท็กดี สองเส้นเลยนะคะ ลูกค้ารถสภาพพร้อมใช้งาน ปี ห้าเก้า หนูเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาต่อรองได้หน้างานค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็มาดูและมาต่อรองได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ ออกจาก ร้อยเอ็ดค่ะ อยู่เส้นร้อยเอ็ดวาปี ยี่สิบเจ็ด กิโลค่ะ ตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ ร้านตั้งอยู่เส้นร้อยเอ็ดวาปีนะคะ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างไม่แดงค่ะ ลูกค้า ช่วงล่างไม่แดงแท็กดีสองเส้น เครื่องเกียร์ดีไม่มีหอนไม่มีผุค่ะ รถสภาพพร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดที่ กำลังมองหารถเกี่ยวไว้ใช้งานราคางบสี่แสนต้องคันนี้เลยค่ะ ราคาต่อรองได้หน้างานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ฮึบ เกียร์ไม่เคยตัดนะคะ เกียร์ไม่เคยผ่า เสาตู้ไม่แตก เดี๋ยวไปดู คลิปนะคะ คลิปรีวิวนะคะ การใช้งานนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ